วัสดีจ้าคุณผู้ชม คลิปนี้ยายล้อมจะพามาเก็บผักปราบไปลวก ผักปราบมีลักษณะแบบนี้ล่ะพี่น้อง ลวกได้ ลวกกิน ไปลวก เกิดขึ้นนำไร่นำสวนนี่ล่ะ เก็บไปจิ้มแล้วเฮา คันบ่กินมันหลายเกิน ลวกมันจะออกรสชาติคล้ายๆกับผักปังนี่แหละ มันจะลื่นๆ มึนๆ มึนๆ ลื่นๆนี่แหละ ไปลวกกิน กินกับป่น กินกับซุปหน่อไม้ เกิดขึ้นมานำไร่นำสวนเฮานี่แหละพี่น้อง คนน่ะหลายคัก เอายอดอ่อนๆมัน ยอดอ่อนๆไปลวก จะกินให้ดู กินหลายเทื่อแล้ว ผักปราบ